Ross Payakorn สวัสดีค่ะ พ่อนะคะอยากจะหาฤกษ์ผ่าคลอดให้ลูกชาย เวลาจวนเจียนมากเลยค่ะ ไม่ถึงอาทิตย์ก็ใกล้คลอดแล้ว พ่อเกิดราศีพิจิก แม่เกิดราศีมีน แม่ผู้ชายเนี่ยหาฤกษ์ให้ด้วยค่ะ เวลาต่างกับที่อาจารย์ให้ ไปดูกันค่ะว่าเวลาต่างกันน่ะมีผลกับดวงเด็กอย่างไร มาพิจารณาฤกษ์เกิดกันค่ะ อาจารย์ให้ฤกษ์เด็กเกิดวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตั้งแต่ สิบโมงสี่สิบห้า นาทีจนถึง สิบเอ็ดโมงสามสิบ นาทีวันอังคารค่ะ ตรงกับฤกษ์ภูมิปาโร วาสนาเด็กจะดีอย่างไรมาดูกันค่ะ ตรงกับลัคนาราศีกัน มีดาวอาทิตย์นิจ ดาวพุธจุลจักร ดาวศุกร์อุจจาวิราชอยู่ในเรือนราพะ มีเสน่ห์ค่ะกับคนรอบข้าง หน้าที่การงานมั่นคง อนาคตอยากทำธุรกิจตัวเองก็ได้ มีดาวมฤตยู ดาวจันทร์เทวีโชค ดาวอังคารเกษตร ดาวพฤหัสมหาอุดอยู่ในเรือนสุภะ ถ้าอาชีพมั่นคงนะคะ พื้นฐานครอบครัวฐานะดีด้วย โอกาสที่จะมีทรัพย์สินจากปู่ย่าตายายได้เลย หรืออยากจะซื้อบ้านด้วยตัวเองก็ได้ ถ้าอาชีพมั่นคงนะคะ มีดาวราหูมหาอุดเรืองลัคนา คู่ครองฐานะดีด้วย ก็ส่งเสริมชีวิตตัวเองได้เหมือนกันค่ะ ข้อเสียของเด็กเกิดวันนี้ก็คือดาวเสาร์ ดาวเดชคุณภาพกลางๆ แต่ตกอริ เด็กจะไม่ค่อยอดทน ศัตรูคือคนวันเสาร์ค่ะ พ่อเด็กเล่าให้อาจารย์ฟังว่า แม่ไปหาฤกษ์มาให้เหมือนกัน วันเดียวกัน แต่เวลาต่างกัน ให้เวลาเกิด สิบแปดนาฬิกาห้านาทีค่ะ ตรงกับราศีธนู ดาวมฤตยู ดาวจันทร์อังคาร และก็พฤหัสกลายเป็นดาวเสียตกเรือนอริไปเลย เสียเรื่องความสัมพันธ์กับครอบครัว ดาวพฤหัสการเรียนอาจจะไม่ราบรื่น เป็นเด็กที่อุปนิสัยแรงค่ะ ไม่ยอมคนง่ายๆ อาจารย์เคยเจอดาวพฤหัสเสียเนี่ยเปลี่ยนโรงเรียนบ่อยนะคะ พานจะทำให้ตัวเองเนี่ยเจอปัญหาในชีวิต ดาวพุธศุกร์คู่ครองความรักตกในเรือนมรณะ ดาวอาทิตย์ปัญหาครอบครัวก็ไม่มั่นคง เรื่องเงินก็ไม่ได้มีความมั่นคงกลายเป็นดวงวาสนาชีวิตที่อ่อนแอไปเลย ฤกษ์เกิดเนี่ยสำคัญกับชีวิตมากค่ะ สมัยนี้หาฤกษ์ผ่าคลอดได้ดี กว่าคลอดธรรมชาติ ถ้าดาวเสียก็แก้อะไรไม่ได้นะคะ เป็นไปตามดวง ถ้าคุณสนใจอยากดูดวง อยากเรียนโหราศาสตร์หรือศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐาน เน้นการพยากรณ์เป็นหลักนะคะ ติดต่อเบอร์ใต้คลิปค่ะ ภาพประกอบพิซซ่าเบย์ เสียงดนตรีคีเนมาสเตอร์ค่ะ